เออหอมแก้มเขานำ
บ๊ายบายอืมจะไปแล้วสายแล้ว
ผัวบ่อยู่หลายมื้อนี่นี่เด้อ เนาะ เดี๋ยวปิดท้ายรถไอ้นะจากรถ เฮาก็สินอนแหย่กันเอามื้อนี้ มื้ออื่นจั่งหาหม้องนอนใหม่เนาะมันมันฮอดดึกเบิ่งเตือทุกคนเนาะ จนสิ ห้าทุ่มตอนกลางคืนเลยสิบเอ็ดโมงตอนกลางคืนเนาะ อืม สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอก ขออนุญาตเปิดคลิปแบบ ขับรถนอนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ ห่างกันสักพักกับเมียเนาะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตแต่งหน้าในรถ
ไปส่งเมียเฮ็ดงานตอนนี้ตอนยามมื้อเช้าเนาะ เช้าวัน
แอบทางนี้แน่บ่มีเลน
จันทร์นั่นแหละ ผมก็สิเดินทางไปโคราชเนาะทุกคนเนาะ ก็สิเอารถส่วนตัวหรือรถเก๋งนี่แหละ ไปเนาะ กับ เอาน้องอีกสองคนเนาะ ไปเฮ็ดงานซอยว่าง่ายๆนั่นแหละไปเป็นลูกมือนั่นแหละ เฮ็ดผู้เดียวก็สิบ่ไหวเนาะ ก็คือมีงานนั่นแหละอยู่ โคราชเนาะ เฮาก็เป็นจะเป็นงานรับจ็อบเฮานั่นแหละงานพิเศษเพราะว่าเป็นวันหยุด เฮาลาพักผ่อนประจำปีอยู่แล้วเนาะมันมันถึงช่วงจังหวะ เฮาละลาให้มันถึงช่วงจังหวะที่เฮารับงานอยู่โคราชเนาะ
อืม
แนวใดได้เงินเฮาก็ลาหาเอาหลายทางแหละทุกคนเนาะเป็นงานเกี่ยวกับนี่แหละอยู่ในค่ายทหาร โคราชนั่นแหละ เมียก็สิได้อยู่ผู้เดียวบ้านผู้เดียวได้บาดนี้
บักหลายมื้อหนึ่ง
ประมาณสามมื้อเนาะ เมียผมก็สินำไปโคราชประมาณน่าจะประมาณวันศุกร์เนาะ ผมไปเฮ็ดงานก่อนประมาณผมพยายามจะไปเร่งงานให้มันจักสองสามมื้อให้มันแล้วว่าง่ายๆซะเนาะให้มันแล้วก่อนวันศุกร์ วันศุกร์ก็ให้สวานไป หาอยู่โคราชก็สิพาเมียไปเที่ยวนำเนาะถือโอกาสไปเที่ยวนั่นแหละ ในรอบจักปีกว่า ห้าปีหรือหกปี
บ่จัก
ห้าประมาณห้าปีเกือบหกปีเนาะที่บ่ได้พาเมียไปเที่ยวแบบไกลๆแบบ สี่ห้าร้อยกิโลนี่บ่เคยพาไปเนาะเต็มที่ก็ยี่สิบโลสามสิบโลแถวๆนี้เนาะ ก็ถือโอกาสไปเฮ็ดงานนำแล้วก็ ชวนเมียไปเที่ยวนำเนาะ ก็คือว่าเราบ่แม่นว่าเราบ่มีเงินไปเที่ยวเนาะแต่ว่า คือว่าเราเราก็เอาเงินไปใช้หลายๆทางหลายด้านเราก็เลยบ่ค่อยอยากไปกันว่าง่ายๆนั่นแหละทีนี้มันมีโอกาสเนาะก็เลยอยากไปไปเที่ยวไป พักผ่อนนั่นแหละ แต่ในใจเราถ้าเราเอาไปแบบตั้งใจเราก็บ่ได้ไปดอกเนาะเพราะว่าตั้งใจหลายปีแล้ว สิไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้ไป ถือโอกาส ไปเฮ็ดงานนำแล้วก็พาเมียไปเที่ยวนำก็ถือโอกาสแบบ เพื่อได้ปั๊มบักอันหน่อยเนาะเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อลูกอยากมาเกิดนำ ไผมียาดีก็ส่งมาให้กินบำรุงได้เด้อเนาะทุกคนเนาะ เอาท่าใดมันจั่งสิได้ลูกได้เต้า
เมื่อยบ่ได้พัก
คือว่าแล้วก็ <laughs> เอาเป็นว่าก็สิจ่อยโทรมในช่วงนี้ก็ เฮ็ดงานหักโหมหลายนั่นแหละ คนมันสิรวยไปหน้านะคุณเนาะทุกคนเนาะมันต้องเฮ็ดซุแนวนี่แหละ เอาบอกหน่อยติ ผัวบ่อยู่ไป
<laughs> สิหลับ
ฮะ
บ่ได้หยุดเฮ็ดงานยาวแล้วเป็นเมื่อยๆจั่งใดบุ
สว่าเพิ่นเสาร์อาทิตย์นี้เพิ่นบ่ได้หยุดงานเพราะว่ามัน เพิ่นสิท่าหยุดไปตอนไปเที่ยวกับผมเนาะ เอาวันหยุดเลื่อนเลื่อนบ่ง่ายก็เลื่อนวันหยุดนั่นแหละ
ไฟแดงอีกแล้ว อะไร
สิไปหา อยู่ผู้เดียวล็อกบ้านล็อกซอง มันเบิดล่ะ ลืมล็อกบ้านเด้อ เดี๋ยวผัวไปทำงานท่า เข้าใจ
สิหลับแล้วพี่น้องไป
เข้าใจบ่
โอเค เดี๋ยวเพิ่นไปส่งหม้องเฮ็ดงานอ่านมานอกก็จะสิเตรียมตัวไป
เอาบอกหน่อยติ บอกหน่อยติเอาบอก
เอาเว้าแล้ว
เอาฮอดเขาได้ติเอา บอกฮอดเขาได้ติ
ยังบ่ทันได้ไปอยู่
เอาก็สิไปเขาส่งเพิ่นเขาก็บ่เห็นเขาได้บัดนี้ ไปส่งเพิ่นมาฮอดหม้องเฮ็ดงานนี่
มีเงินซาวบาทบ่
ทำไมไม่ไม่มี
อันบ่เอาดอก
ไม่ได้ถือมา
บ่เคยพกเงินสดสิซื้อเอา
อะไร หืม
สิซื้อว่าอัน
ที่แรกคลิปมันจะยาวนี่
อ้าว เขาเมื่อยเขาบ่มีแรงแล้ว
ไปทุกคนเนาะ
โซ่แรงจัง
ไปส่งชาวบ้านแหละก็สิเก็บของไปโคราชพุ่นแหละ
สิไข้พี่น้อง
คือสิไข้บ่หากินกินยงกินยา ไป
บ่มีแรงแล้ว
ไปส่ง ส่งชาวบ้านแล้วก็สิ ไป
อันมันเอาเก็บของไว้แล้วเหลือแต่เมี้ยนใส่รถเนาะ
เดินทะเบียนสะดวกกับเดินทางเลยเนาะ เพราะ
สิได้ออกง่ายบ่บุเว้าแนวนี้นี่อันบ้านนอกนี่
ออกง่าย
เออบ่มื้อนี้ว่าเลขออกตัวนี่นี่นี่
ข้าวเดียวนั่นแหละ หวยออกบ่
มีหวยว่าซั่น
หวยออกบ่มื้อนี้เนาะ ไปทุกคนเนาะ ออกเดินทางไปโคราชพุ่นแหละ
พ้อกันอยู่ไส <laughs> อยู่บ้าน
พี่น้องไผอยู่โคราชก็ ทักหาอาบ้านนอกกันเด้อแนะนำหม้องเที่ยวเด้ออยู่โคราชเนาะ
โอเคในรถนี่แหละบ๊ายบาย
ผัวบ่ผัวบ่อยู่หลายมื้อก็อย่าฮ้องไห้เด้อ
อือหือ
เอาหอมแก้มในบาทหนึงนี่เราก่อนไป เออหอมแก้มขอนำ
บ๊ายบายอืมกลับไปแล้วสายแล้ว
ผัวบ่อยู่หลายมื้อนี่นี่เด้อ เร็วๆ เออผัวบ่อยู่นั่นต้องเฮ็ดแนวนี้
โอ้ยเบื่ออย่าง
ผัวไปหาเงินหลายมื้อเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ส่งสวรรค์ไปเฮ็ดงาน ออกเดินทางไปโคราชกันเรียกแล้ว ไปทุกคนเนาะเดินทางเลยก็ได้ ตอนนี้กำลังออกเดินทางกันเนาะ ก็สิมี นี่แหละ น้องสองคนเนาะ นี่น้องดอน น้องต้า เอาไป ว่ายังไงก็เอาไปเฮ็ดเวียกซอยนั่นแหละทุกคนเนาะ เราก็จะไปเดินทางไป เพิ่นแหละ กองบินหนึ่งเนาะ กองบินโคราช หรือว่าจังหวัดนครราชสีมานั่นแหละ พาน้องไปเฮ็ดงานซอยเนาะไปหลายคนก็ดีกว่าเฮ็ดผู้เดียวนั่นแหละ ก็สิไปประมาณ งานก็น่าจะประมาณ สองสาม มื้อน่าจะแล้ว ก็น่าจะบ่เกินนี้เนาะ เดินทางเฮาแต่ว่าเราก็สิแวะไปเที่ยวสระแก้วก่อนจะข้าวเนาะ ไปหาอ้าย สระแก้วจากอุบลไปสระแก้วก็สิประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าโลนี่แหละเนาะ ประมาณห้าร้อยกว่าโล เดินทางก็สิประมาณ ห้าชั่วโมงกว่า หลักๆก็ตีไปประมาณหกชั่วโมงกว่านั่นแหละ เพื่อจอดนั่นจอดนี่จอดกินข้าวจอดเยี่ยวจอดเข้าห้องน้ำเนาะ ว่านี่แหละตอนนี้กำลังเข้ามาทางลัดเนาะ ทงไฮ่ทงนา ไปเรื่อยๆ ปาดฝนแบบแห้ง สิไปเที่ยวหรือสิไปผจญภัยนี่โอ้ย ปาดขี่ได้สี่สิบ บ่แม่นไปผจญภัยทุกคนโอ้ย ฝนช่วงไอ้ บุรีรัมย์เนาะ สุรินทร์บุรีรัมย์ฝนตกดีแห้งเนาะพอเดินทางมาจาก ได้เลยครึ่งทางเลยเลย อีกประมาณร้อยกว่าโลจะฮอด จุดหมายเนาะ ฝนนี่โอ้สุดๆเลย ฝน น้องนุ่งมาเป็นเพื่อนก็นอนเป็นเพื่อน <laughs> เดี๋ยวน้องตาน้องตานอนเพิ่งตื่นเปลี่ยนตากันนอนสองคนนี่ บ่ได้มีหมู่เว้าเนาะ ขนาดสี่โมงแลงฝนก็ยังปุ้ยฝน จนบ่เห็นภูเขา อากาศแจ่มใสแล้วหลังจากฝนตกมาหันนี่ แบบนี้ใครแน่ใครแน่ โอ้ โคราชเจอกันได้เด้อ ใครแน่ใครแน่แบบนี้ อันนี้เป็น คนไปนำที่ดีเนาะต้องนอนเฝ้า กับหน่อยคนหนึ่งแต่ว่าเปลี่ยนตากันนอนอะไรว่าไงเนาะ ไป ชีวิตคือการเดินทาง รับทุกงานที่ได้เงิน เอฟซูเนียลนั่นแหละ ทำงานเหมือนเที่ยวเนาะ รถลงข้างทาง
หัวปักแต่ว่าคนลงทัน
คนลงทันอยู่
คนลงคนลงทันลงทัน
รถลงคลองวันนี้
เออ
อุ้ยจะได้เลยล่ะเอาเจ้าขึ้นเด้อ มันสะบัด
ผมว่าเสียหลัก
เสือเลย
มีมาสิ่งก่อน
โอ้ ขี่มาสี่คน ไอ้ขี่ซอยจังไรแล้วน่ะขั้นนั้นเนาะ โอ้ไปซอยจังไหนทุกคนเนาะนี่ ถ่ายให้เบิ่งซื่อ เพราะว่าเฮาสิไปไกลอยู่ โอ้รถสิ่งเพิ่น สะบัดฝนตกโอ้ อันตรายเด้นี่ รถลงคลองเนาะนั่น บ่ได้ซอยเด้อเพราะว่าสิ มันบ่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเนาะ ขอโทษได้หลายเด้อ เฮาบ่ได้อันนั้นดอกเนาะ
ต่อเหตุการณ์บ่คาดฝัน
เดี๋ยวมีเพราะว่ามีคนซอยเพิ่นอยู่แล้วเนาะเขาก็เลยพากันเดินทางต่อ ฝนตกได้ตกดีเที่ยวหยุดเที่ยวตกเว้ยโอ้ เอาทุกคนเนาะตอนนี้ตัดผ่ามาอยู่โคราชแล้วเนาะ พาน้องแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ แถวโซน แถวอยู่แถวกองบินหนึ่งนี่แหละเนาะกองบินโคราชนั่นแหละค่ายทหารอากาศโคราชเนาะ ค่ายทหารโคราชเนาะใครอยู่โคราชก็แนะนำหม่องเที่ยวเลยเด้อ ใครอยู่โคราชก็มาส้นแก้วเนาะไม่เด้อเนาะ นี่แหละมากินข้าวขี่อ้อมหาสี่หาโลบ่มีร้านข้าวกินเนาะแถวกองบินหนึ่งหรือว่าเฮาบ่เฮาบ่ฮู้แหล่งนั่นแหละ เฮาบ่ฮู้แหล่งเนาะ เขาก็สั่งแล้วบ่ เอา เอาอย่างดีเนาะ เอา เอา เอาข้าวหมูแดง
ข้าวหมดเลยจ้ะเหลือแต่บะหมี่กับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
เอา เอาเย็นตาโฟนะครับ
เอาเส้นอะไรดีจ๊ะ
เส้น เส้นใหญ่ครับ
โอเคจ้ะใจเย็น
จะสิกินยัง
อะไรดีจ๊ะ
สั่งแล้วบ่ อิ่มหมดแล้วเอาพิเศษก็ได้สั่งโลด
ใช่ครับ เปิดที่ยังไง ระบายความร้อนใช่บ่
เออ ระบายความร้อนจากข้าวเนาะ นี่แหละ ร้อนแล้ว เมื่อยแน่เลย เมื่อยบ่ตา
บ่ปานใดอ้าย
ฮะ
บ่ปานใด
เมื่อยนั่งรถนั่นแหละเนาะ เฮาเฮาออกไปสระแก้วนำแหน่มันก็เลยไกลมันก็เลยฮอดดึกเนาะ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มกว่าแล้ว พากันขี่รถ สิบสองชั่วโมงแหละ แต่เราอ้อมไปโคไปธุระสระแก้วแล้วเราก็อ้อมมาโคราชต่อเนาะก็เลยฮอดดึกก็สิพากันพักผ่อนก็เพราะว่าไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานที่เรารับไว้นั่นแหละเนาะวันอังคารแต่เช้าเช้าสายสายนั่นแหละแปดโมงเก้าโมงเช้าเมื่อยแล้เนาะส่ำว่าขับรถอยู่นี่ประมาณสิบสองชั่วโมงดอนดับรถได้ดอนดับรถได้อ้ายนะไอ้ไอ้แถวนี้ไอ้โต้รุ่งแบบที่ของกินเยอะๆมันอยู่โซนไหนครับ
แบบประมาณไหนคะ
ของกินเยอะๆประมาณเนี้ยโต้รุ่งอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ไหมมีแต่แถวตลาดแค่กิมเพก็มีแต่พวกขนมจีนไม่ค่อยมีค่ะแล้วก็ตลาดประปาเขาขายของสดมากกว่าช่วงแบบตีหนึ่งตีสอง
อ๋อครับ อ๋อมันต้องเข้าในเมืองอย่างเดียว
ค่ะแต่ว่าส่วนมากเขาขายของสดนะคะแบบเอามาทำเองอะไรเงี้ย
อ๋อครับเอาวนหาของกินอยู่
หาของกิน
ไปน้องกินข้าวนำกันบัดนี้เดี๋ยวสิกลับโรงแรมเนาะจะเอาสิไปรีวิวโรงแรมให้เบิ่งเนาะหม้องเรานอนนั่นแหละพาน้องพาน้องกินข้าวกินน้ำเนาะเอาลูกเพิ่นมาเราก็ต้องดูแลคือว่านั่นแหละก็ส่ำน้องคนหนึ่งเนาะขยะไปถิ่มอ่าเย็นตาโฟเนาะโอ้พากันมากินเย็นตาโฟไก่พะโล้เนาะพากันไปกินเย็นตาโฟฮอดโคราชสีสัน
แต่รู้เทว่ารู้ว่าจะได้ใช้ปานนั้น
โอ้มาคนกินข้าวนำกันมากินข้าวแล้วจะพากันไปพักผ่อนบัดต่อ
นะ
อะขับรถจนเมื่อยแอแลเออชิมก่อนแซ่บบ่น้ำแดงจึ่งคืงอ่าแซ่บๆสมมากินไก่อยู่นะ ไปคนเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนนะมา มา มาพักอยู่ลาวันรีสอร์ทเนาะ เอาคนอยู่ใส่ติดต่อข้างในบ่ หอดมองแล้วติดต่อใส่ละ อ๋อ สอบถามห้องพัก ถือไอ้ดอท ใช่ละ คน นอกกันแล้ววะ มีห้องว่างไหมครับ ซื้อเท่าไหร่ครับ เอาเอา เอาเตียงเดียวเตียงคู่
เอาเดี๋ยวก็
เตียงเดียวเตียงเดียว
เดี๋ยวก็ได้
โอนครับ อันนี้เหรออันนี้ด้วย เอาตัวไหนนะเอาลังเดียว ห้องไหนครับ เอออยาก ถ่ายก่อน หันกล่องสาดๆเด้อ ได้บางพักแล้วทุกคนเนาะ
เข้าพักเป็นที่เรียบร้อยครับ เงียบอยู่ครับ โอ้ มืดมาก มืดมาก ไม่เห็นอะไรเลย มืดมาก มืดมากเลย ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ย ฮอดหม้องพักแล้วพี่น้อง คือมืดแท้ล่ะ มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เออเออได้คนเอาต้องตัวไปน่ะ สแกนแล้วใช่ไหมครับ นี่เนาะห้องพักเขาเนาะทุกคนนี่พักนี่สักก่อนจะคืนนึงเนาะ คืนหน้าจะว่ากันไหม ชึบ ตาที่ไอ้ได้บัตรนะเขาเนี่ย แค่ถ่ายแป๊บนึง
เอาไปก่อนก่อนนะครับ ใช่
ครับผม
เดี๋ยวผมขอชื่อดูเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
หกสี่ห้าสาม
หกสี่ห้าสามชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไร
อัน
ยานใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเค
กุญแจอยู่ในห้องครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ไปก็เข้าไปห้องเลย มาจะพา แล้วปิดท้ายรถไอ้นะจากรถ เขาก็สินอนแหย่กันเอามื้อนี้ มื้ออื่นจั่งหาหม้องนอนใหม่เนาะ มัน มันฮอดดึก บ่เตือทุกคนเนาะ จนสิห้าทุ่มตอนกลางคืนเลย สิบเอ็ดโมงตอนกลางคืนเนาะ ฮอดห้องนี่แหละ ห้าร้อยบาท ก็สิประมาณนี้ ห้องน้ำ นอนแก้ขัดไปก่อน เออ มีตู้เย็น อุ่นใจเลย ทีวี <coughs> ตาถือเปลือกไว้ให้ให้มันเห็นตัวไอ้มันเด้อ เห็นบ่ เนี่ยทุกคนเนาะ ยับไปก็ได้ แล้วก็ฮอดที่พักแล้วทุกคนเนาะ ก็สินอนพักผ่อนนั่นแหละ ก็มื้ออื่นพาน้องทั้งสองไปเฮ็ดงาน เราก็สิ สิพักหม้องนี้หรือว่าหม้องพักหม้องใหม่จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะวันนี้เรานอนฉุกเฉินไปก่อน เพราะว่าเรามาฮอดดึก เราหา เราบ่ได้จองห้องบ่ได้หยัง คือมาขี่รถหาเอาโลด เราขี่หาไปแล้วมันก็บ่พ้อเนาะ แต่หาของกินยังบักโดนหนึ่ง ไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้เป็นการเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆซื่อเนาะ ไผอยู่โคราชก็บอกได้เนาะ พาอั๋นบ้านนอกเที่ยวแหน่เด้อ หรือว่าบอกพิกัดแหน่เนาะ ไผอยู่รู้จักหม้องเที่ยวในโคราชใน ผมอยู่ ผมเฮ็ดงานอยู่แถวกองบินหนึ่งนี่แหละเนาะ กองบินโคราชนี่แหละ อยู่กองบินทหารอากาศ เฮ็ดอยู่ เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ก็ลองแนะนำผมแหน่เนาะ เมื่อยเว้าสิบ่ออกแล้วตอนนี้ มื้อนี้ก็สิห่างเมียจักหน่อยเนาะ เพราะว่านอนนอกบ้าน เรามาเฮ็ดงานเด้ เราบ่ได้มาเที่ยว บ่ได้ไปหาอย่างอื่นเนาะ แนวใดบ่ดีเราก็บ่เฮ็ด ไปพี่น้องขออนุญาตอาบน้ำพักผ่อนก่อน จั่งพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราเก็บถ่ายเบิ่งให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย